สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับ
สวัสดีค่ะ กิฟต์นะคะ
ครับปน้องเกลนะครับ เรามาจากคริสตจักรเมล็ดพันธุ์เมืองภูเก็ตครับ เราก็มีส่วนรับใช้นะครับ อยู่ในทีมนมัสการนะครับ และก็อยู่ในทีมของผู้นำของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์เมืองนะครับ ครอบครัวของเรานะครับ ก็ แต่งงานมาประมาณห้าปีนะครับ ซึ่ง พอเริ่มเข้าปีที่สามนะครับ เราก็คิดว่า เราเริ่มที่จะพร้อมแล้วนะครับ คิดวางแผนแล้วว่าจะมีมีลูกนะครับ
ตอนที่รู้ว่ามีลูกครั้งแรกก็ตื่นเต้นค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าเราก็ตั้งใจแล้วก็หวังแล้วก็รอมาตลอดว่าเราอยากมีลูกค่ะ
อายุครรภ์หนึ่งเดือนเราก็รีบไปหาหมอนะครับคุณหมอบอกทุกอย่างปกติพอเข้าเดือนที่สองก็ได้ยินเสียงหัวใจของน้องแต่มันก็เกิดจุดเปลี่ยนอยู่มาวันหนึ่งก็คือเหมือน มีความเกิดความผิดปกติขึ้นนะครับเราก็ได้ไปหาหมอจากนั้นหมอก็บอกว่าน้องไม่ได้อยู่กับเราแล้วซึ่งเกิดจากโครโมโซมของการสร้างของน้องเองเนี่ยผิดปกติไปนะครับก็ทำให้น้องก็จากเราไปนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกเสียใจมากนะครับแล้วก็ อืมคิดเกิดคำถามในใจนะครับว่าทำไมพระเจ้าให้เกิดสิ่งเหล่านี้นะครับกับครอบครัวของเราซึ่งสิ่งเหล่านี้คิดว่าเป็น เป็นความหวังของเรานะครับที่เราจะมีลูกนะครับ ตอนนั้นมันก็เกิดคำถามขึ้นในจิตใจของเรานะครับแล้วก็ มีความเสียใจแต่ทำให้เราถอยห่างกับพระเจ้าหรือว่าเราเดินออกจากทางของพระเจ้าไหมอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเราก็ยังมีความหวังใจนะครับในพระสัญญาของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีที่สุดและเวลาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับในชีวิตของเราในครอบครัวของเรานะครับ
ก็ตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ เราก็ รู้สึกน้อยใจเนาะน้อยใจในพระเจ้าแหละว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับกับครอบครัวของเราเนาะทำไมพระเจ้าถึงให้ลูกจากเราไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เสียใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ แต่จริงๆต้องขอบคุณพี่น้องในโบสถ์ด้วยนะคะ ที่แบบ เอ่อหนุนใจ อธิษฐานเผื่อเราพูดกับเราแบบว่าหนุนใจเราไม่ให้เราโทษพระเจ้า ให้เราเข้าใจให้เรารอคอยในพระสัญญาของพระองค์ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับอีกสองปีเราก็เริ่มที่จะดูแลนะครับ สุขภาพของกิฟต์นะครับแล้วก็เริ่มที่จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งนี้เราก็เตรียมตัวทุกอย่างนะครับเป็นอย่างดีแล้วก็เมื่อเราได้ข่าวดีนะครับว่ากิฟต์เริ่มตั้งครรภ์นะครับตั้งแต่เดือนแรกนะครับเราก็ แจ้งผู้นำนะครับให้ทีมผู้นำอธิษฐานเผื่อเรานะครับซึ่งซึ่งครั้งนี้เราคิดว่าอาจจะเป็นเวลาที่ใช่หรือเปล่านะครับพระเจ้าทรง ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่พระเจ้าทรงประทาน ลูกให้เรานะครับเราก็มีหวังแล้วก็เราก็ อธิษฐานกับพระเจ้านะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่า ว่าพระเจ้าทรง ทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดล้ำค่าที่สุดแล้วก็เวลาที่ดีที่สุดมาให้เรานะครับเราก็ไปหาหมอตลอดนะครับทุกทุก การนัดคุณหมอก็แจ้งทุกอย่างของน้องนะครับก็ปกติดีนะครับแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อาจจะมีลึกๆนะครับที่เรากลัวว่าจะเป็นเหมือนครั้งแรกหรือเปล่าขอบคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างนะครับผ่านไปจนเกือบจะใกล้คลอดนะครับขอบคุณพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งซึ่งครั้งนี้นะครับเรา ได้รับการ support จากพี่น้องนะครับจากญาตินะครับซึ่ง สิ่งต่างๆพอเรา list ออกมานะครับซึ่งของที่เราต้องใช้นะครับ เยอะมากนะครับแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับทั้งค่าคลอดเองหรือว่าซื้อของเองแต่ขอบคุณพระเจ้าในรอบนี้เรามีของที่พี่น้องนั้นจัดเตรียมไว้ให้เรานะครับซึ่งเราประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากนะครับในการซื้อของที่ใช้จำเป็นในการใช้กับลูกนะครับ
ก็ถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีความพร้อมขนาดนี้ก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่เวลาของเราก็ได้ เราคงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราพร้อมหรือไม่พร้อม แต่ว่าคนที่รู้คือพระเจ้า พระเจ้าจะรู้ว่าเราพร้อมมากแค่ไหน พระเจ้าก็จะให้ในในเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่า บางครั้งนะครับเหตุการณ์เนี่ย ในความเป็นมนุษย์ของเราเราอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ทำไมพระเจ้าให้เกิดกับเรานะครับแต่ ให้พี่น้องเชื่อมั่นนะครับและก็มั่นใจในในพระเจ้าเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีที่สุดรอคอยเราอยู่เสมอนะครับให้เรารอคอยพระเจ้าแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่ใช่สำหรับพระองค์นะครับ สิ่งเหล่านั้นนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าจะทรงประทานให้เรานะครับซึ่งเวลาที่เราอาจจะมองว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วเนี่ย อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะครับที่พระเจ้าทรงมองเห็นนะครับสิ่งเหล่านี้อยากให้เรานั้นรอคอยนะครับในพระสัญญาของพระเจ้าแล้วก็เชื่อมั่นนะครับแล้วก็เดินติดตามพระเจ้าโดยที่ เอ่อไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้เรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือ หรือทำให้เรานั้นลำบากหรือทุกข์ใจนะครับแต่แผนการของพระเจ้านั้นดีสำหรับ ลูกของพระองค์เสมอนะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับ
ค่ะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ที่กำลังพบเจอกับ ปัญหา อุปสรรคต่างๆนะคะ หรือเจอเรื่องราวร้ายๆที่เข้ามาเป็นบททดสอบในชีวิตนะคะ ก็ไม่อยากให้พี่น้อง โทษพระเจ้านะคะ เพราะว่ากิฟก็เชื่อว่าพระเจ้าก็มีแผนการที่ดีสำหรับพระองค์นะคะ แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องให้เชื่อและวางใจในพระองค์ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
บ๊ายบาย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 